สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านของสมชายคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับบอยจะพาคุณลูกค้าทุกท่าน มาชมรถบ้านเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี คันนี้ มาให้คุณลูกค้าดูล้อเลยฮะ ว่าล้อเขานี่เป็นล้อแม็ก ที อี สีทองแบบนี้ ถ้าคุณลูกค้าซื้อรถกับบอยนะจ๊ะ บอกเลยว่าเราเปลี่ยนยางให้ทั้งหมดสี่เส้น และที่สำคัญเปลี่ยนถ่ายน้ำมงน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย มากไปกว่านั้นคุณลูกค้าเรามาดูข้างหลังน้องเขาดีกว่าว่าสวยขนาดไหนนะฮะ สวยมากๆนะคุณลูกค้านะ ใครชอบสีดำมีความเท่ smart สุขุม เหมาะกับหนุ่มสาวออฟฟิศรีบติดต่อกันเข้ามาฮะอัพฝากเบอร์ที่หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง ห้า และคุณลูกค้าฮะซื้อรถภายในเดือนพฤษภาเดือนหกแบบนี้ บอยจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าฮะเติมน้ำมันเลยช่วยคุณลูกค้าหกเดือนอ่ะใครสนใจย้ำเบอร์อีกนิดนึง ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง ห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจาก
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ